ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะครับ โอมก็มาอยู่ที่ Crystal Park นะครับ กับคุณหนูรัตทุชแล้ว เฮ้ยใดๆเอ่ยก็คือ
ยังไงจ๊ะ
<laughs> มึงเอาดิ
หิวข้าวอ่ะ
กูชาร์จแบตแล้วแบตไม่เข้าอ่ะมันเหลือ7เปอร์อะ
แย่เวอร์
<laughs> เราจะมาทานอาหารเช้ากันก่อน
เชี่ยมาก
สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหนูทอย
ขออนุญาตทวนรายการอาหารนะครับ
ก็
นี่เป็นน้ำตกเนื้อสดเครื่องในนะครับ อันนี้เป็นเส้นหมูความเผ็ดระดับหนึ่งนะครับ นี่แซ่บแห้งลิ้นวัวทองจะมีเส้นเล็กความเผ็ดระดับหนึ่งนะครับ
งานผิว ว้าว
So nice.
อาหารมาเสิร์ฟแล้ว
It is so good.
คุณทอยชิมเลยค่ะ
And this is Horapa.
ว้าว งงมาก
เป็นผู้หญิงกินจุคนค่ะ
วันนี้มาในธีมชูชกอีกแล้ว เด็ดยังไงให้แบวนะคะ ก็จะมีกล้วยทอดนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้น นะคะต้องไปทำภารกิจต่อไปกันวันนี้ มึงขับรถค่ะ มึงไม่ได้มึงมันส้ม คุณท่านรอบ่าวด้วยเจ้าค่ะ
อีกลิ
โอ้โห ตัวแม่แต่เดินเร็วมากงงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วที่สตูดิโอใดๆเมซงอะไรซันไว้อะไรรูมมึงไม่ได้ถอดรองเท้ารอก๊อกก๊อกมาพบคุณเอฟครับ ฮัลโหล
Hello Thailand.
มิสฮ่องกง
你好。
大家好
你叫什么名字？
เสียเสียออกเดินทางกันอีกแล้ว เราจะเดินทางไปไหนกันคะทุกคน
ไปช้อปปิ้งผ้าค่ะ
เปียยอดจ้า
แน่นอนจ้า โอ้โห
ใครอ่ะ
กูเอง
ข้างหลังนะ
กูอีกคน
เจ๊เอากระเป๋า
กูอยากตบคนอ่าน vlog สุดๆคือเขา
นี่
ขอบคุณนะเปิดประตูให้ด้วยอะแอฟ
เรียกว่าทุกขนาดจริงๆจ้าจ้ายินดีค่ะ
ใส่ใจดีอย่างเธอ ต้องเจออย่างฉัน
เออโอเค เนี่ย vlog เราจะไปเมกะกันเนาะ
แน่นอน
มึงเอางานก่อน เอาให้มันจบๆไปเป็นเรื่อง
ช่วย Titatcha ด้วย
วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตผ้านะ
เทรน
สถานการณ์
คะ
เอาไม่เกี่ยว
ที่
คือแต่ละคนพูดอะไรไม่เหมือนกันเลย
พาหุรัด อ้าว
เราจะทำคอลเลคชันใหม่นะฮะ
ค่ะ นี่ก็คือ Earth นะคะ
นะ
ERS Brand
และ
และ Titatcha นะคะเพิ่งมีคอลเลกชันใหม่เป็นกราฟฟิตี้
และจะมีใหม่อีกด้วย
อ้าวเหรอ แล้วมีใหม่กว่านี้อีกทุกคนวันนี้นะคะ
ก็คือวันนี้นั่นเอง
รอเจอเลย
เป็นฉลา
ใช่แก เอาของ
ว้าว อะไรกันคะเนี่ย
ลาละหนึ่งนะคะลาละหนึ่งไป
หนึ่งชิ้น สิ่งนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเผือกอันนี้คือมันค่ะน้อง
เผือกปั้นเป็นก้อนวายไม่เคยกินมาก่อนเลย
ก็เดี๋ยวก็ได้
5 ชิ้น
ตัวแม่เอาทั้งแถวเลยเหรอ
มันอยู่แค่นี้อ่ะ
แรงมาก
มึงเมืองนอกเยอะสักเยอะ
เออ
แล้วไฟโอ้โห
เอา ไฟส่องหน้าขนาดนี้ไม่ตายนะคะ
โตเนี่ยอันโตเนี่ยตายแล้ว
Thailand
Universal
นิการากัว
คนเลือกถ่าย
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วเสื้อก้า
อุ๊ยกลัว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 
รักกันอยู่รัดรัดมาค้นหาไม่อีกมึงเหรอ
เนี่ยจ้ะน้ำมะกรูด
เป็นยังไงจ๊ะ
เหมือนมะนาว
น้อง
นะคะ
ใช่เปรี้ยวนุ่ม
เดี๋ยวนู
ใช่
เป็นโคซี่
โคซีเปรี้ยว
เหมือนปูนิ่ม คุณแม่สายรง
มีคนลืมถ่าย footage นะคือได้มาแล้ว
ฉัน แน่นอนจุกจุก
1,500 บาท
โอ้ my god
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูแต่งฟุตต่อไปก็คือไปแต่งต้นคริสต์มาส
แน่นอน ตัวแม่กลับถิ่นแล้ว ตัวแม่อีกท่านสตูดิโอ
เยอะเลย
Titatcha ก็ต้องตอนนี้ก็รับบทเป็นนางไปส่งของที่เคอรี่ ซึ่งเคอรี่อยู่ไหน อยู่ตรงข้ามสตูดิโอเลยนะครับ700 คิวก่อนหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว สั่นสวย TTC Room เอ่ย แอบดูได้ไหม ว้าย คนสตูเวอร์มาก นานนานนานเบื้องหลัง ว้าว ท่านผู้บริหาร
แพ็คเองส่งเองทำทุกอย่างเองตอนนี้ค่ะ
แน่นอนค่ะ ทุกชิ้นต้องผ่านมือคุณ Titatcha นะคะค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์ร้อนนะคะ สั่งตอนนี้เอาเดี๋ยวนี้ ก็คือส่งเลยได้ใส่แน่ค่ะ ทันทุกงาน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เป็นชุดคอลเลกชันกราฟฟิตี้นะคะ
นี่นะคะเป็น ตลับ
โทรศัพท์ของคุณทัชชา
ซึ่งมีรูปดิฉันอยู่ ไม่มีใครใช้เลยเหรอเครื่องนี้งง
ขนาดเจ้าของยังไม่ใช้เลย
ไม่ทัน bye bye ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะ Titatcha นี่ เกิดการ fitting ขึ้น มาต่อหน้ากล้องหรือเปล่า
ว่านางแบบเฮี้ยเกิน
อุ๊ย แล้วดิฉันรับบทเป็นนางแบบวันนี้อ่ะโห
ก็นั่นแหละไม่งั้นไม่กล้าด่าหรอกค่ะ
อร่อยไหมคะคุณเอฟ
อร่อยมากเลยค่ะเด็ก
ว้าวโห เนี่ย ตอนนี้นะคะกำลังถกเรื่องแผลเป็นตรงนี้ว่าเราจะแก้ไขยังไง คือเพื่อได้ความเห็นว่า
ๆไปสัก
นะคะเราก็คือจะสักทับรอยนี้เป็นรูป
เครื่องหมายค่ะ
เครื่องหมายคือจุดบนหลัง มาชิมกันดีกว่า
นี่
ยากแหละ
กล้องเหมือนร่างทรง
สายเวอร์
จะวิจารณ์อาหารยังไงดีมันเผ็ดอ่ะ ขอโทษด้วยนะกูทำหยด <laughs> อุ๊ปส์ทุกคนในที่สุดเราก็ได้ total look ใหม่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ท่านหนึ่ง
ต้องใส่ส้นสูงส้นสูงในห้องสตู
บุกห้องเสื้อตัวแม่ โอ้โห
Total look นะคะวันนี้ พูดจริงนะ
โอ้โห โอ้โห ไปไหน
นี่นะคะ
ไม่กูจะออกมาหลังจากอันนี้มึง
มึง ไปเดินให้ทั่ว เริ่ม1 2 3และ4ไป5 6 อุ๊ปส์
และแล้วนี่ก็เป็นของดิฉัน ช้อปปิ้งเรียบร้อย 2 ตัวกรุบแม่ค้า service อะไรขนาดนี้เนี่ย
สั่งซื้อได้นะคะ
Titatcha ค่ะ มาถ่ายรูปที่สตูก็ได้นะคะ จองกันก่อนหากคุณเป็นชายแท้คุณก็จะได้รูปแต่งหญิง จากสตูดิโอนี้ แต่ลายก็คือแบบมีความหมายทุกอย่าง LGBT flower of power
มี power มีมงกุฎเพราะเราเป็นควีน
ฟรีนะคะ Titatcha
มีติดดาวก็ชอบสไมลี่
คนเป็นดาวได้ นี่สไมลี่ก็มีทุกอย่างก็คือคิดมาแล้ว
แล้วก็ A+ ครับ เพราะเราเป็นคนเราเป็นสาว
นะ
A บวก
นาง A บวกเอ่ยใดเนาะ
เราเป็นสาว top ตัว top อยู่แล้ว
สวยมากอันนี้คือแบบทรง oversize แบบชิคๆ
มี money
แปลไม่ออก ใครหาคำไหนเจออีกเม้นกันได้
นี่ค่ะ Your friends love you
โอ้ยโอ้ยขอบคุณนะ
ที่ทัชชา
Titatcha ไม่ได้สปอนนะคะ อันนี้ซื้อเลย แปะสลิปในคอมเมนต์ อันนี้คือรวมค่ายำมะม่วงแล้วนะคะ ไปรื้อในถุงคอลเลกชันเก่าๆมาดีน่ารักมาก สีส้มฟ้า I love
ต้องใส่กางเกงต้องถอดกางเกง
โอ้ยต้องถอดกางเกงโชว์อีกแล้วทุกคน นี่นะจ๊ะ
สีฟ้า represent ท้องฟ้านะคะ ส่วนข้างหลังเป็นสีส้ม represent พระอาทิตย์
อุ้ย
เป็นคอลเลคชันท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ แล้วก็จะมีเป็น
มีต้นไม้
เขียวน้ำตาลใช่ต้นไม้กับดินมันจะเป็นสี
ใบไม้ต้นไม้กับดิน
เขียวน้ำตาล แล้วก็มีม่วง ม่วงกับม่วงม่วงบานเย็น
ขึ้นรูปให้ แต่ทำกราฟิกไม่เป็น นี่มันอะไรอ่ะ Titatcha โอ้โห
ผ้ายีนทั้งตัวนะคะ
อุ๊ย อะไรขนาดเนี้ย นางแบบคนต่อไปจะเป็นใครไม่ได้นอกจากดิฉันเอง
อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณโอมสันจะเป็นยังไง
เกิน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 อีดอก โอ้โห
ขนาดนั้นเลยมามึงสวยมาก
โหเลย โอ้โหเล เปิดกล้องหน้าแล้วก็อายนะ เพราะถ่ายอะไรแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้ขายเป็นสมบัติส่วนตัวนะจ๊ะ ดูดิ แบบ safety สุดอะก้มเงยอะไรก็ไม่เห็น เฮ้ย แบบจุก safety เท้าเอวยกแขนก็ไม่เห็น ให้เดาว่านี่คืออะไร โอ้โห เกินไปอ่ะ อยากใส่ไปเดินเนี่ย สยามดิส ลานน้ำพุพารากอน
แล้วก็เสร็จงานกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านกันแล้วเนาะจริงๆเราก็ว่า
มึง มีแรงพูดได้ไงอีดอกมึง
มันถึงเวลาของเราต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ
โอ้โห ฟ้ามืดหมดเลย กลัวกลัว
และแล้วเราก็กลับบ้าน
ใช่แล้วล่ะค่ะ
และไม่เห็นอะไรอีกเลย อะไรเอ่ย
หอยนาง โนมะมาลามะ
อะไรนะ
อีโอ
ทำไมนะ
ไม่เราหน้าเหี้ยแต่ปาก
มึงมันไม่เฮี้ยเว้ย
มึงต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
จริง อุ๊ย
มึงต้องไปใส่เพลงด้วย
ฮิต ได้ อุ้ย ทานอาหารแล้วก็คือชาร์จแบตเลยมีแรง
แต่ว่ามันน่ารักนะเนี่ย
โอ้โห
มีหลายชั้นเลยเหรอ เราเป็นกระต่ายนะเนี่ย
หัวนมแหลมจังอยู่นี่เลยอ่ะ ร้อนไหมเนี่ยอุ้ยร้อน
โอ้โห
พี่สาวชาว
โหสปอตไลท์ แล้วชีกำลังดูเราอยู่ อุ๊ย
เขาเห็นว่าเราเขาถ่ายเลยหรือว่าเราถ่ายเขา
ชีรู้เรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่แล้วอีกประมาณ200 เมตรก็จะถึงบ้าน แล้วเราก็จะ กลับบ้านนอน หมดแล้ว1วันกับออมและ น้องทอย ซึ่งไม่เห็นหน้าอีกต่อไปแล้ว และก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม 40 เท แยกย้ายกลับบ้าน บ๊ายบาย